ตอนนี้ขอแบบว้าอย่างนี้นะทุกคนแบบว้า อุ้ยขา
เอาละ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 
เอาละเอาละเอาละนี่แหละนี่แหละ
มีเรือเฟซป่ะอุ้ยผมอยู่ข้างใครขาโก้งเลย
ลาลาลาก็เจอกันหน่อย
อุ้ยมี Leatherface อ่ะแล้วจะได้ปลาไอ้นี่เหรอ โอ้โห เอาเขาอยู่นี่บอกว่าขาโก่งแรงเกิน วิไก่อยู่ในนี้ไก่ สงสัยต้องสังหารมังกรแล้ว EKFC ตัวนี้
อุ้ยประตูอยู่นี่เอง
ใช่แต่มันมีไก่นะ
กูจะคอนนี้ทำเสียงดัง
อีคนนี้อีสันดาน
นั่นไง ยังไม่ทันได้กล่องเลยคอนนี้
จริง แล้วมาคงคิดว่าเราเก่ง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอยู่ห้องข้างๆเลย
เอ้าอีคอนนี่
แล้วมันคงคิดว่าเราเก่งไหม
โอ้ยอีคอนนี่มา
หมายถึงเหมือนปวดเลยอ่ะ
จริงหมายถึงว่าแบบ ผีมันคงคิดว่าโอ้ยพวกนี้ทำเสียงดังใส่จะเก่งเฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่
คอนนี้วิ่งทั่วเลย
ไม่นะมันวิ่งตรงพวกเราไงประเด็นน่ะ
จริงครับ แล้วแบบ
อุ้ย
แล้วแมปนี้ผมยังไงอ๋อได้เจอกล่องแล้ว
เอาอีคอนนี่เดี๋ยวดูนะอีสันดาน อุ้ย อีชั่วอีเลว แล้วไม่มีใครขึ้นไปเลยตอนเนี้ย เพราะยังหาอะไรกันไม่เจอใช่ แล้วเขาก็ได้มาอันนึง
มันมาอีกแล้ว ผมไปให้ไกลมันดีกว่า ไม่อยู่แล้ว
สวัสดี44คนค่ะ ฝากกดติดตามเอลิสตาด้วยนะคะ
เอลิสตาโจแอนนะ
โจลีน โจแอนคือป้าเลยเดียกาที่ตายแล้ว Take my hand. Heaven's not
Where's this going?
ready for you.
You look like you're trying to find someone too.
กราบเลิกพูดสิอีตัวเนี้ย
เอ้ยผมเห็นเขาแล้วเขาเดินผ่านประตูเมื่อกี้ มันมาละ โอ้โห
แต่ต้นเอาดีๆปะพุ่มแบบใหม่สูงมากเลยนะ สูงแบบสูงอ่ะ อุ้ย โอ้โหอยู่ใกล้หมดเลย
ไปเล่นกันที่อื่น
จริงสวัสดีคุณบิวนะคะขอบคุณที่ กดติดตามค่ะขอบคุณค่ะ
เขาเห็นผมไหมครับ
ในห้องบ้านเหรอ
ผมออกมาแล้วนี่ ผมอยู่ตรงวาล์วครับ
เขาก็นี่ไง
You seem like someone I can trust. It's in your eyes.
มาแล้ว
สวัสดีค่ะมาแล้ว
ผมเริ่มจำแบบได้แล้วครับ สู้ๆครับเดี๋ยวผมดูเป็นกล้องวงจรปิดด้านหลังให้
<laughs> เรื่องของเรื่องคือมัน
ใช่ครับแปลว่าฆาตกรอยู่ใกล้ครับ เห็นไหมครับมันจะแบบ
เขาควรไปเอากลับไปเอาไอ้นี่สักอันดีกว่า หรือคลิปหรือเอาในนั้นดีกว่าเฮ้ย นี่กูวางเลยมันจะเก็บเลือดใช่ไหมเฮ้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  มึงบอดแน่
มีกุญแจป่ะครับ
เฮ้ยในนั้นมีไหม
ผมมีงั้นเขาไปกระทืบเครื่องก็ได้ครับ
โอเคได้
มาค่ะไม่เห็น
สวัสดีค่ะ เตะละเตะละ จัดไป
ต้องจำแบบไหน
เรียบร้อยครับ
Now I need to get out of here.
สวย
ตัดอะไรเล่นก่อน
Thought for a minute. Never mind. Whoever you are, let's stick together.
ใช่ค่ะตัวละครใหม่ค่ะ
Oh, thank God. This might help.
อ๋อตรงนี้มีบ่อโอ้โหไม่เห็นไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
ย
เอาไม่ได้ใช้ยาใช้
ว้าวไอ้ล้มเลยทีเดียวล้มเลยล้มเลยล้มเลยล้มแล้วก็ไปได้ว้ายเกือบไปแล้วเชียวกูโอ้เมื่อกี้ตบจะคว่ำเลย
เกือบไปแล้ว วิกหลุดเลยเกือบเป็นผีเฝ้าประตูแล้ว
โอ้เกือบแล้วเนี่ย
เกือบละ555
มัวแต่เป็นปลาอย่างเท่
มัวแต่แบบว้า
6 7 55,555
ว้าโอ้โหแล้วเมื่อคืนคือบั๊กแล้วลงไปยังหัวทิ่มอยู่อย่างเงี้ย อย่าเล่นหน้าประตูจริง